สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากตลาดก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการผิดนัดชำระหนี้ของ China Evergrande บริษัทอสังหารายใหญ่ของจีน ทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเข้ามา แต่ว่าช่วงคืนมีแรงเทขายทองคำออกมา ทำให้ปิดตลาดทรงตัว เนื่องจากประเด็นแรกเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นประเด็นที่สอง บอนด์ยิวอเมริกาอายุ สิบ ปีเพิ่มขึ้น เหนือระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน แล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาออกมาแข็งแกร่ง เมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน เดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สูงกว่าที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ขายทองคำออกมาเมื่อวาน สามจุดสอง ตัน หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วขายออกมา แปด ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดทรงตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคม สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ ได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าลง เมื่อวานนี้อ่อนค่าลง สิบห้า สตางค์ ปิดที่ สามสิบสามจุดห้าแปด บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ สำหรับคืนนี้ติดตามการแถลงของเจอโรม พาวเวลประธานเฟด แล้วก็เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังนะคะ มีการแถลงต่อวุฒิสภาของอเมริกา จะเป็นการแถลงเกี่ยวกับมุมมองเศรษฐกิจของอเมริกา และก็ความสำคัญของการใช้นโยบายการเงิน และก็นโยบายการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็อาจจะมีข้อซักถามจากวุฒิสภาต่อสองท่านนี้ได้นะคะ แต่มองว่าก็ไม่ได้น่าจะเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำมากมาย ราคาทองคำตอบรับ ประเด็นที่ มีการประชุมเฟดไปแล้วนะคะ แล้วก็เฟดมีการเร่ง ปรับขึ้นดอกเบี้ย เร็วขึ้นหนึ่งปี ซึ่งราคาทองคำก็ตอบรับไปแล้ว ส่วนคืนนี้สหรัฐจะประกาศดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง แนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ทองคำก็ยังมีปัจจัยหนุนนะคะจากประเด็นเรื่อง China Evergrande ทองคำมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ อยากลงทุนทองแท่งอาจจะดูประมาณแนวรับประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ก็อาจจะทยอยเก็บสะสมได้บางส่วน ส่วนการลงทุนในตัว ฟิวเจอร์นะคะ ก็แนะนำว่าเปิดฝั่งขายได้ถ้าเกิดทอง spot ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ เพราะว่าก็ประเมินว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงได้ค่ะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะคะ เพราะว่าก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่อง bond yield อเมริกาที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ข้อมูลเศรษฐกิจของอเมริกาที่ออกมาแข็งแกร่งสำหรับตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนที่เพิ่มขึ้นเกินกว่าที่ประเมินไว้ เงินบาทแนวรับ สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ